บรรยากาศ
จะได้
อิหยัง
หน่อยก็จานปลาแซลมอนก่อนโคก โอ้หน้าบอกดีมาก
เอา
เอาคือบอกคุกเข่า
มันว่าพระเอกแบงค์เอาหำแนวสั่น
โอ้ยสิไทยเข้ากันไม่เห็นเนาะ
ไอ้สตีน
ไม่ต้องบอกไปดอกบอกไอ้พี่หันกล่องนี้ก่อน
มาย่างหอยเลย
เออ
ข้าวจังเลย
นี่แหละที่โชว์ไอ้
ขาวจังเลย
นี่แหละที่โชว์
เนี่ยเพื่อนเนี่ยผม
นั่นนั่นยุตะแคร่นั่น
เนี่ย
เย้
นี่ผมว่าเดี๋ยว
ปวดองดอง ใช้ตะแกรงย่าง
นั่นล่ะ
ว่าล้างมัน
เอามา
ที่ใส่วันนี้
ในห้องห้องนี้แต่เก่า
กล้องเพิ่นดูดบาดดูดบาดอยู่โฟกัส เออเอามือออกจากกันเออเออเออ
สวัสดีครับพี่น้อง
สางสาดเนี่ย บอกว่าให้มาย่างหอย
สางสาดสางสะแบง
สวัสดีครับพี่นนท์บดินทร์แฟนเพจครับวันนี้พาพี่น้องมานะครับเบิ้ง พระเอกเหลิม เพิ่นเฮ็ดแนวกินสู่กินมื้อนี้
บ่ได้เฮ็ดโดนแล้วเป็นในวู้รสชาติ
ไปนั่นหมายความ
<laughs> สมไหน
พระเอกแบงของเฮาก็มาเป็นสักขีพยานนะฮะ
เอามีดไว้ไหนเธอ
เป็นนักกีฬาของเด็ก
มีแต่ปากเน่าเลย
เป็นจังไดนั่นพี่น้องค่ะเบิ่งเด้อครับ ครัวลุงเหลิมมาแล้วนะฮะ สวัสดีแม่ฉลองครับสวัสดีแม่ประคองครับสวัสดีพี่เหมียวเหมียวครับ
โทรศัพท์บ้านนี่นี่
เฮ็ดต้องกินเอากินอะไรไม่อยากคลิป
โอ้อันในคลิป คือเขาเจ้า
เออเอ๊ะติ๊กต็อกก็ได้เลย
อ่ะแม่เบิ่งซิเบิ่งซิ
เอ้ยเอาละเจ้าเจอเดี๋ยวละ
เอาน้ำจิ้มมา เอาน้ำจิ้มมาให้ดาหวัน
ตะเกียบไป
อันตรายเนาะ
ตอนแรกเราสิลาได้เราเอามือแตะเลยเอาถือเอาตอนนี้
สวัสดีพี่เย็นๆครับที่หอดกระทรวงดาวครับสวัสดีใจดีใจสบายแต่ยังกินนอก ซีฟู้ดครับ
เดี๋ยว
ย่างปลาหมึก
รสชาติไม่ได้เลย
แซลมอน กินอาหารที่มีประโยชน์
มันเป็นยังไง
ไม่ได้เลย
เป็นหยัง
เอาบอกเอาตะแกรงมา
บ่มีตะแกรงที่ใส่มีอยู่ของเฮา
นี่ของเย่
ถึงมาล่างแบบนั้น
มีตะแกรงยังไง
สอนมันสอน
โอ้
ส่วนผสมพี่น้อง
เพิ่มมีกะทิบ่
จะเป็นภาษาตัดเสียง ที่ใส่ที่จะซิมันที่แม่ซิมันข้างนอกไหม
อืม
นี่ ยอด